ฝันว่าแตะตัว เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกมีความสิ้นหวังนะครับในหัวใจท่านเกิดขึ้นนะครับ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยล้านะครับ รู้สึกผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรักนะครับ อาจจะรู้สึกว่าท่านก็จะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วนะครับในจุดนี้นะครับจริงๆมีถ้วยที่ตั้งอยู่นะครับ แต่ว่าท่านมัวแต่ไปสนใจในถ้วยที่ล้มลงนะครับ ก็เหมือนกับเราจมอยู่ในข้อผิดพลาดนะครับ โดยที่มองไม่เห็น ข้อดีหรือความดีที่เหลืออยู่นะครับ ขอให้ท่านพยายามเปิดใจยอมรับว่าอดีตนะครับถ้วยมันล้มไปแล้ว แล้วก็หยิบมันขึ้นมานะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปอีกมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อย่าไปคิดอะไรที่คอยซ้ำเติมจิตใจตัวเองนะครับ แล้วก็ทำให้นะครับสิ่งเก่าๆย้อนกลับมาคิดย้อนไปย้อนมานะครับ อยู่แบบนี้นะครับ แทนที่จะมีประโยชน์ แทนที่จะใช้เวลานะครับให้มีค่ากับตัวเองนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ บางครั้งท่านอาจจะรู้สึกว่านะครับยังหาจุดลงตัวไม่ได้นะครับ ยังต้อง ดูกันไปนะครับว่าจะมีโอกาสสมหวังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือพยายามนะครับอย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าคิดมากจนเกินไปนะครับ ท่านก็จะเกิดปัญหานะในด้านของจิตใจในด้านของร่างกายนะครับ รวมไปถึงท่านอาจจะหงุดหงิด แล้วก็วีนใส่คนรอบข้างได้ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับ อาจจะน่าเอือใจนะครับ หรือมีความเครียดและเรื่องกดดันต่างๆนะครับ มีเรื่องที่ทำให้ท่านวิตกกังวล รวมไปถึงการที่สูญเสียความรู้สึกนะครับ ท่านอาจจะถูกกลั่นแกล้งนะครับจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าไม่ได้รับความร่วมมือนะครับ จากคนที่ทำงานด้วยนะครับ คนรอบข้างรู้สึกว่าไม่เป็นมิตรเท่าที่ควรนะครับ อาจจะถูกแทงข้างหลังนะครับ หรือว่ากดดันจากคนอื่นๆทำให้ท่านรู้สึกว่าจนมุมไม่มีทางออกนะครับ เป็นระยะเวลาที่ท่านต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าท่านจะรู้สึกย่ำแย่แค่ไหนนะครับ ก็อีกไม่นานเรื่องราวต่างๆ ก็จะสิ้นสุดลงนะครับ แล้วก็ท่านเองนะครับจะค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับ อย่าตัดสินใจ อะไรไปก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมิดนะครับสุดท้ายเดี๋ยวก็จะเห็นแสงสว่างเองนะครับอย่าไปคิดอะไรมากหรือตีโพยตีพายเกินกว่าเหตุขอให้อดทนนะครับขอให้อย่าฟุ้งซ่านนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นตัวกลับมา ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับการควบคุมอารมณ์แล้วก็การเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับท่านนะครับแม้ว่าท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับอย่างไรก็ตามนะครับท่านเองจะรู้สึกลึกๆว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับโดยรวมแล้วในช่วงนี้ท่านก็จะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งเรื่องร่างกายนะครับเรื่องจิตใจนอกจากนั้นแล้วนะครับความเชื่อมั่นในตัวเองของท่านก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะกล้าตัดสินใจนะครับและพร้อมเผชิญหน้ากับอุปสรรคโดยไม่ย่อท้อความอดทนจะทำให้ท่านพ้นผ่านมันไปได้นะครับขออย่าเพิ่งทดท้อท้อใจท้อแท้สิ้นหวังอะไรง่ายๆครับท่านสามารถฟันฝ่าตรงนี้ได้แล้วก็ท่านจะประสบความสำเร็จแล้วก็ไปสู่เลเวลที่สูงขึ้น ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตเท่าไหร่นะครับมีความเครียดและก็อึดอัดใจกับเรื่องราวไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับท่านอาจจะยึดติดกับอดีตนะครับรวมไปถึงยึดติดกับสิ่งต่างๆมากจนเกินไปนะครับนั้นก็ขอให้ละทิ้งสิ่งที่ยึดติดไปบ้างนะครับก็จะสามารถที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับแล้วก็หาแนวทางใหม่ๆให้กับชีวิตมากขึ้นนะครับในเรื่องของการงานนะครับอาจจะรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานนะครับงานหนักงานหลายชิ้นเหลือเกินหรือว่างานที่ทำอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ท่านชอบมากนักนะครับหากคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็ยังไม่มีโอกาสในเรื่องงานเข้ามาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าท่านตั้งข้อจำกัดหรือเลือกงานมากจนเกินไปเลยทำให้ไม่ได้งานความรักก็ระวังนะครับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องเดิมๆนะครับพยายามลดความหวาดระแวงความระแวงคู่รักลงบ้างนะครับก็จะทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้น หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข5หมายเลข10หมายเลข8หมายเลข9ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข5หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10